มาเดี๋ยวดูอันต่อไปกับสองสอเสือ สองสอเสือเนี่ยมันเกิดจากในกรณีที่ เราไม่สามารถทำขนมในหมวด หยิบยกยืดเยิ้มได้ มันจะมีสองภาพบนกับสองภาพล่าง เชมก็เราจะพูดว่าสองสออ่ะคือสอแรก คือแสงทุกคน ถ้าทุกคนเห็นสองภาพนี้ดีๆอ่ะ สองภาพนี้ดีๆอ่ะมันคือการเล่นแสง ที่มี mood tone ที่ต่างกัน แต่เป็นขนมตัวเดียวกันนะ เออ เป็นขนมตัวเดียวกันนะอะถ้าเป็นรูปนี้รูปที่เชมขยายใหญ่อยู่ตรงเนี้ย ทุกคนจะเห็นว่าไง คือดูแล้วแบบ feel mood tone มันดูแบบ เอ้ย breakfast ใช่ป่ะ breakfast เนี่ยคือแสงที่ส่งเข้ามา มันดู มีความรู้สึกว่า mood tone อยากกินแบบเป็นอาหารเช้าทั้งบนอ่ะมันจะเป็น feel ให้ความรู้สึกแบบว่า โอ๊ยอยากจิบน้ำชายามบ่าย คือมันมีแสงที่เข้ามา เพราะฉะนั้นแสงอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ภาพอ่ะมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น มันดูแล้วแบบ อยากกินจังเลยนะคะ จริงๆแสงใน part ของเบเกอรี่เองอ่ะด้วยความที่ตัวขนมอ่ะเขามีแสงที่ไปทางโทนส้มๆอบอุ่นอบอุ่นอยู่แล้ว ถ้าเราจะสร้างให้มันเป็นลักษณะโทนขาวๆฟุ้งๆมันก็ทำได้นะคะ มันอยู่ที่การจัดแสงของเรา แต่ว่าเชมอยากยกตัวอย่างสองภาพนี้มาให้ทุกคนดูว่า ภาพบางภาพมันอาจจะสื่อออกมาได้แบบ ให้ความรู้สึกยามเช้า อีกภาพหนึ่งอาจจะให้ความรู้สึกยามบ่าย แค่เราเปลี่ยนโทนแสงในมุมที่มันต่างกัน เออ อันนี้คือในเรื่องของสอหนึ่งสอที่หนึ่งนะคะ สอที่สองคือ เสียง เพราะฉะนั้นเสียงที่อยู่ในภาพในวิดีโอสำคัญมาก ภาพมันอาจจะสื่อไม่ได้มากนัก แต่คุณอาจจะต้องไปใส่เขาเรียกเหมือน element เช่นแบบแกล้งอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นลักษณะเหมือนเวลาเราอ่าน หนังสือ แล้วเราเห็นหนังสือการ์ตูนอ่ะ บางทีมันบอกว่าเออแบบแคร็กหรืออะไรอย่างเงี้ย ภาพพวกนั้นอ่ะเราต้องสื่อออกไปให้มันรู้สึกแบบนั้น ก็อาจจะเป็นการแต่งรูป แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ได้แต่งรูป คุณสื่อไปเลยใน part ของวิดีโอ เพราะณปัจจุบัน วิดีโอคนดูมากกว่าภาพอยู่แล้วนะคะ คุณใส่เสียงให้เขา เช่น ความกรอบ มันกรอบยังไง มันกรอบขนาดไหน คุกกี้ของเราเช่น มันไม่ใช่แค่กัดแล้วมันกรอบกรอบอย่างเดียว คุณอาจจะเทมันลงไปในใส่ถุง เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย มันมีความกรอบประมาณนี้เลยเหรอ เฮ้ย คุกกี้แบบมีความกรอบ crunchy ขนาดนี้เลยเหรอ เวลาที่ที่เราทำคอนเทนต์ที่เป็นลักษณะเนี้ย เชมจะบอกว่าเราต้องรู้สึกถึงขนาดว่าตอนที่เราเริ่มทำขนมอะเราหลงรักขนมเรายังไง เราตกหลุมรักขนมของเรายังไง เราต้องสื่อให้ลูกค้าสัมผัสได้ถึงความตกหลุมรักขนาดนั้นเลย